Tech on Time สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tech on Time ครับ ตรงเวลาตรงประเด็นกับทุกเหตุการณ์บนโลกเทคโนโลยี ทุกวันนี้นะครับไม่ว่าเทคโนโลยีอะไรอะไรนะครับ ก็ต้องสวมใส่ติดตัวได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นทั้งสมาร์ทโฟนสมาร์ทวอทช์แว่นตา หรือจะเป็น wearable device อย่างเช่นกำไลข้อมือนะครับ แล้วจะดีแค่ไหนครับ ถ้าคุณสามารถพกเครื่องนวดคลายกล้ามเนื้อติดตัวได้เหมือนโทรศัพท์มือถือยังไงอย่างนั้นเลย
This is not accessory, just a medical device.
ใช่แล้วครับ เจ้าอุปกรณ์ที่มีอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ คือเครื่องนวดคลายกล้ามเนื้อแบบพกพาที่สามารถติดไว้ตามร่างกายของเรา มันจะคอยกระตุ้นกล้ามเนื้อของเราให้ผ่อนคลายตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเดินนั่ง หรือทำกิจกรรมอะไรอยู่ก็ตาม
Yeah, it's Korean gold, very cheap.
การทำงานของเจ้าเครื่องนี้ก็ง่ายๆครับ แค่เราเสียบเข้ากับเครื่องเล่น MP3 หรืออุปกรณ์ที่สามารถเล่นเพลงได้ จากนั้นนะครับก็ติดเจ้าแผ่นนวดเอาไว้ตามจุดต่างๆของร่างกายเรา เพียงเท่านี้เวลาที่เราเปิดเพลง เครื่องก็จะเริ่มทำงานตามจังหวะเพลงที่เราเปิดอยู่ นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกระดับการกระตุ้นได้ด้วยว่า อยากให้หนักหรือเบาขนาดไหน
This device, music extract beat, extract beat, and just EMS wave is real time. Yeah, just real time. Extract beat and make EMS wave. Everything is real time, not programmed. Yeah, but this is not loose. Very funny. This is not loose. Very funny. <laughs> Are you okay?
นี่นับว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะครับในการที่จะนำเอาเทคโนโลยีในการพกพากับเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพนั้นมารวมไว้ด้วยกันครับ แล้วกลับมากระตุ้นหัวใจทางด้านเทคโนโลยีกับผมได้กับ Tech on Time ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ Tech on Time.